สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงวันดีอารีรักษ์ จากศูนย์สูตินรีเวชโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องตกขาวค่ะ ตกขาวยังไงนะที่เรียกว่าผิดปกติ ตกขาวก็ต้องคือตกขาวนะคะ ไม่ใช่ตกเขียว ตกเหลือง ตกแดง ตกน้ำตาลแบบนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ แล้วถ้าเป็นตกขาวที่มีกลิ่นที่ผิดปกติต่างไปจากเดิม หรือว่ามีอาการคันแสบเจ็บ มีอาการอย่างอื่นร่วมด้วย อันนี้ต้องรีบมาพบแพทย์แล้วค่ะ เพราะว่าสาเหตุของตกขาวที่ผิดปกติเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องธรรมดา อย่างเช่นว่าเราแพ้สารเคมีที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน หรืออาจจะเกิดจากการติดเชื้อ ซึ่งเชื้อโรคที่ทำให้ตกขาวผิดปกติเนี่ยก็มีได้หลายอย่าง อย่างเช่นเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส เชื้อรา หรือเชื้อพยาธิ ซึ่งแพทย์ก็จะทำการสวอปนะคะ ถึงจะทราบว่าเป็นเชื้อโรคชนิดไหนที่ทำให้เรามีอาการติดเชื้อ แต่ว่าบางทีก็ไม่ใช่การอักเสบติดเชื้อธรรมดา บางทีอาจจะเกิดจากความผิดปกติของเซลล์บริเวณปากมดลูกก็ได้ ซึ่งเราก็ต้องทำการ test นะคะ ด้วยการสวอปเช่นเดียวกัน อย่างเช่นว่าตรวจหาเซลล์ทำแพปสเมียร์ หรือว่าตรวจหาเชื้อ เอช พี วี นะคะ ซึ่งถ้าหากว่ามีความผิดปกติเนี่ย เราก็จะได้รีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะบางทีมันอาจจะเป็นอาการนำของโรคที่ร้ายแรงก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่แผนกสูตินรีเวชโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้ค่ะ